สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวแปลกๆภายในพรรคการเมืองของไทยพรรคหนึ่ง คือพรรคเพื่อไทยนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเปิด3เรื่องแปลก วงการเมืองไทยโยงท่านผู้นำแห่งเพื่อไทย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัย หรือว่าสรพ.หรือว่า17รามอินทรา พลโทนันทเดชเนี่ยได้โพสต์ Facebook โดยให้หัวข้อว่าเรื่องแปลกๆในวงการการเมืองไทย เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องแรก คือปัจจุบันเนี่ย มีตำแหน่งที่ไม่ได้มีอยู่ในพระราชบัญญัติพรรคการเมือง และก็พระราชบัญญัติเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสมาชิกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคือพรรคเพื่อไทย3คน ดำรงตำแหน่งเหล่านี้อยู่นะครับ เริ่มจากตำแหน่งประธานครอบครัวเพื่อไทย แพทองธารชินวัตร ตำแหน่งผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยณัฐวุฒิใสเกื้อ แล้วก็ตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือว่าเศรษฐาทวีสิน ซึ่งทุกคนเนี่ย เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่กลับใช้ตำแหน่งนี้ในการหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย ดังนั้นตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยจึงดูแปลกๆต่อกฎหมายพรรคการเมืองนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้ได้ นายโทนี่ซึ่งอยู่เหนือกว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมีตำแหน่งเป็นท่านผู้นำละกระมังครับ นี่เป็นเรื่องแปลกที่หนึ่งนะครับ เรื่องแปลกเรื่องที่สองครับคือกรณีที่ท่านผู้นำพรรคเพื่อไทยเนี่ย มักจะประกาศว่าพรรคของตัวเองจะชนะอย่างถล่มทลาย แต่ดันส่งผู้ที่มีรายชื่อที่จะถูกเสนอเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากหนึ่งเลยคืออุ๊งอิ๊งถูกวางตัวมาตั้งแต่แรก แต่ว่าพอหาเสียงไปหาเสียงไปไปไปมามาเนี่ยต้องเพิ่มรายชื่อคนที่สองเข้ามาคือนายเศรษฐา ซึ่งเป็นนักธุรกิจแต่เรื่องของบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจตามที่ลุงตู่ได้พูดเอาไว้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตู่จตุพรก็ทักเอาไว้แล้วเช่นกันดังนั้นอาจจะมีความจำเป็นครับที่จะต้องเพิ่มชื่อของคนที่3เข้าไปอีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นี่เป็นเรื่องแปลกเรื่องที่2เรื่องแปลกเรื่องที่3ครับคือหมอชลน่าน หมอชลน่านเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรโดยตำแหน่งอีกต่างหาก มีศักดิ์มีสีในสภาอย่างเต็มที่ แต่ท่านผู้นำเนี่ยกลับไม่ได้ให้ความสนใจกับหมอชลน่านเลยนะครับ แล้วเรื่องแปลก ในที่นี้เนี่ยก็คือว่าหมอชลน่านก็ไม่ได้เห็นจะตื่นเต้นที่จะต้องทวงถามอะไรต่อมีอะไรกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นี่แหละครับ ไอ้เรื่องแปลกๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองพรรคนี้คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังมีอีกมากนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าท่านผู้อ่านหรือท่านผู้ฟังที่รักเนี่ย คงพอจะนึกออกแล้วก็เพิ่มเติมเอาเองได้นะครับ